คลิปที่แล้วนะครับผมทำหนังที่ได้แรงบันดาลใจมาจากอนิเมะแล้วก็มีเกริ่นๆไปในคลิปนั้นนะครับว่าเดี๋ยวจะทำสลับกันบ้างนะฮะมาวันนี้ครับจัดให้ตามสัญญาฮะ JZB Studio Presents อนิเมะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับเนื่องจากผมถูกแฮกนะครับทำให้เข้าเพจ JCB ไม่ได้ผมก็เลยได้ทำการเปิดเพจใหม่ที่มีชื่อว่า JZB Studio ภาษาไทยเข้าไป follow และติดตามกันได้นะครับลิทมัดดาวเหนือครับตีพิมพ์เมื่อปี 1983 ครับก่อนจะถูกนำมาสร้างเป็นอนิเมะนะครับแล้ว on air ตอนปี 1984 ถึงปี 1988 ครับในเรื่องของหมัดดาวเหนือจะเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับส่งผลทำให้โลกกลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งเหล่ามนุษย์ที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ก็ต่างต่อสู้แย่งชิงอาหารและน้ำซึ่งพล็อตเรื่องของหมัดดาวเหนือนะครับเหมือนถอดแบบมาจากเรื่อง Mad Max ที่ฉายปี 1979 เป๊ะๆเลยครับนอกจากพล็อตที่มีความคล้ายกันแล้วนะครับตัวละครหลายๆตัวในเรื่องหมัดดาวเหนือยังได้ต้นแบบมาจาก Mad Max อีกด้วยที่เด่นชัดสุดก็คือตัวเคนชิโร่พระเอกของเรื่องครับที่ได้อิทธิพลมาจากตัวละครแม็กในเรื่อง Mad Max ผสมกับบรูซลีเราสามารถพูดได้อีกอย่างนะครับว่าลิทหมัดดาวเหนือมันคือจักรวาลคู่ขนานของเรื่อง Mad Max ที่มาในรูปแบบอนิเมะครับนารูโตะเป็นอีกหนึ่งอนิเมะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะและนารูโตะยังเป็นมังงะที่ติดอันดับหนังสือขายดีของประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับดังไม่ดังคิดดูแล้วกันนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยมันเกิดกระแสวิ่งแบบนารูโตะไปทั่วโลกเลยนะฮะและนารูโตะก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังต่างๆครับมาซาชิคิชิโมโตะครับผู้แต่งเรื่องนารูโตะเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของเรื่องก็อดซิลล่าครับผมรักเรื่องก็อดซิลล่าและผมอยากวาดสัตว์ประหลาดลงไปในเรื่องนารูโตะโดยมีพื้นฐานคล้ายๆกับก็อดซิลล่าเพราะฉะนั้นไอตัวขี้คันคากและสัตว์ต่างๆที่เราเห็นในนารูโตะนะครับมันมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องก็อดซิลล่านั่นเอง นอกจากนี้มาซาชิครับแกยังเป็นแฟนตัวยงของผู้กำกับเควนตินทารันติโนอีกด้วยครับฉากต่อสู้ที่ slow motion ระหว่างนารูโตะกับซาสึเกะนะครับมันได้แรงบันดาลใจบางส่วนมาจากเรื่อง Reservoir Dogs และ Kill Bill ครับที่เควนตินแกกำกับจะว่าไปแต่เควนตินเนี่ยแกเป็นผู้กำกับที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนแต่งมังงะหลายคนจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ผู้แต่งนารูโตะนะที่ได้แรงบันดาลใจจากเควนตินฟูจิโมโตะทัตสึกิครับเจ้าของผลงานเรื่องเชนซอแมนก็ได้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างมาจากหนังของเควนตินครับยกตัวอย่างเช่นฉากที่เดิน slow motion เป็นบอยแบนด์ในเรื่องนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Reservoir Dogs ครับบางฉากในอนิเมะเนี่ยก็เอาต้นแบบมาจากเรื่อง Pulp Fiction ของเควนตินครับนอกจากนี้ครับ Chainsaw Man ยังได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆเรื่องอีกด้วยนะครับที่ไม่ใช่ผลงานที่เควนตินกำกับนะครับฟูจิโมโตะแกยังเคยให้สัมภาษณ์อีกด้วยนะครับว่าตัวพระเอกของเรื่อง Chainsaw Man เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากแอชวิลเลียมจากเรื่อง Evil Dead ครับ Cowboy Bebop คืออนิเมะที่ on air ตอนปี 1998 ถึง 1999 ครับอนิเมะจะเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตในปี 2071 ผ่านเหล่าตัวละครนักล่าค่าหัวครับซึ่งแก๊งนี้เนี่ยเขารวมตัวกันเพื่อออกล่าเหล่าตัวร้ายไปทั่วอวกาศครับถ้าย้อนไปในช่วงปีนั้นนะครับนี่คืออนิเมะสุดคลาสสิกที่ล้ำยุคมากๆเลยนะครับและเรื่องนี้ก็ได้องค์ประกอบหลายอย่างมาจาก Star Wars ครับฉากขับยานนี่คือใช่เลยและตัวละครบางตัวของเรื่องเนี่ยก็ยังได้ต้นแบบมาจากนักแสดงจริงๆอีกด้วยนะเช่นในเรื่องจะมีตัวละครหญิงตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่าคอฟฟี่ครับตัวละครนี้ได้ต้นแบบมาจากนักแสดงที่มีชื่อว่าแพมเกียร์ครับและแพมก็มีผลงานภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าคอฟฟี่ด้วยครับที่ฉายตอนปี 1973 นอกจากนี้ใน Cowboy Bebop เนี่ยมันจะมีตัวละครชายตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิทนี่ครับซึ่งตัวละครนี้ก็ได้ต้นแบบมาจากนักแสดงจอร์จคลูนี่นั่นเองฮิโรฮิโกะอารากิครับแกเป็นคนแต่งเรื่องโจโจ้นะครับแล้วโจโจ้เนี่ยก็มีหลายภาคมากเลยนะครับซึ่งอาจารย์ที่แต่งเรื่องนี้แกก็เอาองค์ประกอบหลายอย่างจากหนังนะครับมาใช้กับเรื่องโจโจ้เช่นโจโจ้ภาค 7 นะครับพล็อตเรื่องของภาคนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับเรื่อง 80 วันจารกรรมฟัดข้ามโลกครับนี่ยังไม่รวมชื่อตัวละครและ Stand บางตัวนะครับที่ถูกตั้งชื่อตามวงสากลที่อาจารย์แกชื่นชอบครับและหนึ่งในตัวเอกของโจโจ้นะครับที่ได้พื้นฐานมาจากนักแสดงฮอลลีวูดก็คือคูโจโจทาโร่ครับคูโจโจทาโร่เนี่ยเป็นพระเอกโจโจ้ภาคที่ 3 นะครับแม้ว่าตัวละครนี้จะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่ต้นแบบของตัวละครนี้นะครับมาจากนักแสดงรุ่นเก่าที่เป็นคนอเมริกันแท้ๆเลยครับอย่างคลินต์อีสต์วูดครับอาจารย์อารากิแกเป็นแฟนตัวยงของพ่อใหญ่คลินต์เลยนะครับและก็ตั้งใจสร้างคูโจโจทาโร่ให้มีความเท่คล้ายคลินต์อีสต์วูดครับจริงๆเรื่องดราก้อนบอลนะครับมันได้แรงบันดาลใจมาจากหนังหรือซีรีส์หลายๆเรื่องเลยนะผมรู้สึกว่าผมเคยทำคลิปพูดถึงไปแล้วด้วยแต่จำไม่ได้ว่าเป็นคลิปไหนนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเจาะแค่ตัวละครมิสเตอร์ซาตานจากเรื่องดราก้อนบอลแล้วกันนะครับซาตานเนี่ยเขาคือตัวละครที่ถูกวางไว้ให้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับเบื้องหน้าเขาคือชายผู้ที่ทุกคนเชื่อว่าแข็งแกร่งครับแต่เบื้องหลังเขาเป็นชายที่ขี้กลัวและไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เขาโม้ไว้ครับตัวมิสเตอร์ซาตานเนี่ยเขาได้ต้นแบบมาจากชายที่มีชื่อว่าเขาดันเต้ครับเขาดันเต้เนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นที่ถกเถียงในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้อีกคนหนึ่งเลยครับพี่ดันเต้เนี่ยแกอ้างว่าฉันนี่แหละคือคนที่แข็งแกร่งและอันตรายที่สุดในโลกและคำกล่าวอ้างนี้ของแกครับทำให้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่เชื่อและติดตามสมัครเป็นสาวกแกครับจริงๆมันยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับเขาดันเต้เยอะมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตได้เลยเอาเป็นว่าแบบนี้ครับซาตานที่เราเห็นเป็นยังไงดันเต้ก็เป็นแบบนั้นครับผมรู้สึกโชคดีมากนะครับที่เกิดทันในช่วงที่สตอนโคนเดอะร็อกและก็นักมวยปล้ำดังๆหลายคนเนี่ยเขายังปล้ำอยู่นะครับต้องบอกว่าใครที่ทัน WWE ในช่วงนั้นเนี่ยคือสนุกมากนะครับโอ้โหฮาร์ดี้บอยซัดกับดัดลี่บอย The Undertaker เป็นเด็กแว้นเคิร์ตแองเกิลต่อยกับคริสเบนวาโอ้โหเป็นช่วง peak ของ WWE เลยนะในตอนนั้นและผมทันช่วงที่บร็อกเลสเนอร์เนี่ยเขาถูก buff ให้โหดมากๆนะครับคือตอนนั้นบทของบร็อกเลสเนอร์เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำสุดแกร่งที่โคตร OP เลยนะครับและใครมันจะไปเชื่อล่ะครับว่าไอ้ความ OP ของพี่แกเนี่ยจะกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ครับใน Attack on Titan นะครับจะมีไททันเกราะนะครับซึ่งมันก็ได้ต้นแบบมาจากบร็อกเลสเนอร์ครับและนักมวยปล้ำที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนแต่งอนิเมะเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่อง Attack on Titan อย่างเดียวนะครับมีนักมวยปล้ำอยู่คนหนึ่งครับที่ชื่อว่าแมนคายครับซึ่งต่อมาตัวแมนคายได้เป็นต้นแบบตัวละครของอาจารย์โอดะในเรื่อง One Piece ครับและ One Piece เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่ได้แรงบันดาลใจจากหนังและบุคคลจริงๆมาวาดเป็นตัวละครในเรื่องเยอะพอสมควรเลยนะฮะโอ้ถ้าให้ผมยกมาพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจะยกมาพูดแค่บางตัวละครแล้วกันเช่นโรโนอาโซโรนะครับตัวละครตัวนี้ได้ต้นแบบมาจากฟลองซัวโลลอนเน่ครับเขาเป็นโจรสลัดสุดโหดนะครับที่มีชื่อเสียงอย่างมากในปี 1660 ครับหรือจะเป็นตัวละครแฟรงกี้นะครับที่ได้ต้นแบบมาจากจิมแคร์รีในเรื่องเอดเวนทูล่าครับนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งนะครับว่าอาจารย์โอดะแกเป็นคนที่ดูหนังเยอะมากๆเลยนะฮะและผมก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจารย์แกเคยมาอยู่เมืองไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าพล็อตเรื่องของวันพีซในบางช่วงนะมันก็มีความคล้ายๆกับบ้านเราอยู่นะคนที่ดูเรารู้กันครับโอเคการที่มีใครสักคนนะครับสร้างผลงานออกมาและผลงานนั้นมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนะครับเอาไปทำต่อในแบบสไตล์ของเขาเองอยากให้มองว่ามันไม่ได้เป็นการก๊อปเสมอไปนะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้ยกมาพูดในคลิปนี้นะฮะก็คือเรื่อง Clash of the Titan ผู้กำกับเรื่องนี้นะครับเขาเป็นแฟนตัวยงเรื่องเซนเซย่าครับชุดเกราะในหนังของเรื่อง Clash of the Titan เนี่ยมันได้ต้นแบบมาจากเรื่องเซนเซย่าและคนแต่งเรื่องเซนเซย่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้กำกับเรื่องนี้ครับแถมแกยังวาดโปรโมทเรื่อง Clash of the Titan ในสไตล์ลายเส้นเซนเซย่าให้อีกด้วยแม้ Clash of the Titan เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจเอาชุดเกราะจากเซนเซย่ามาทำในรูปแบบของตัวเองแต่เขาก็ไม่ได้ไปก๊อปเนื้อเรื่องของเซนเซย่ามาทำนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเล่นมาเป็นแรงบันดาลใจแล้วมาเล่นเดินเนื้อเรื่องเหมือนเขาเป๊ะๆอันเนี้ยสมควรเรียกว่าก๊อปครับเราชอบใครเราเอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจได้ครับแต่อย่าพยายามไปเป็นเขาครับหาสไตล์ของตัวเองดีที่สุดครับถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดหลายอย่างเลยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB ครับ
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.